กราบสวัสดีพี่น้องชาว อาร์ โอ วี ทุกท่านนะครับ
The Monkey King's my bro.
ก็วันนี้ผมจะเอาโตโร่มาแก้ทางเตียวเซียนนะครับ เวลาไปลงแรงเราเจอใช่ไหม ก็อย่างน้อยก็ถ้าเราไม่โดนแช่เราก็ช่วยเพื่อนได้ครับผม เนี่ยครับ <coughs> ผมจะใช้ skill สองนะครับ อ่า เราก็จะไม่โดนแช่ครับผม เราจะล้างสถานะเราก็ออกล้างสถานะก็ได้นะครับผม เพราะเตียวเซียนเนี่ยจะแช่เราได้ถึงสองครั้งนะครับผม ตอนที่มานาเขาเต็มครับนะครับ ดูที่พื้นนะครับผม เขาจะมีวงแดงๆครับผม ก็ สมมุติว่าถ้าเพื่อนเราโดนแช่อย่างน้อยเราไม่โดนแช่นะครับ เราก็ยังสามารถช่วยเพื่อนได้ อย่างเช่น เนี่ยครับ เขาจะแช่ได้ถึงสองครั้งครับผม ส่วนผมนะครับ อ่า จะใช้ skill หนึ่งครับผม ไถออกมาครับ สองเพื่อล้างสถานะ อ่า เตียวเซียนน่ะ เวลาเตียวเซียนเขาแช่เราครั้งที่สองเนี่ยครับ สมมติว่าเราใช้ skill สองไปแล้ว skill หนึ่งเรายังไถออกมาได้ครับผม หรือใช้ ulti เพื่อกระโดดหนีก็ได้นะครับ
The bull only talks with his hooves.
ถ้าเวลาผม ผมก็จะล่อให้เขาใช้ skill เพื่อไม่ให้เพื่อนเราโดนแช่นะครับ ก็ลองไปฝึกดูได้นะครับผม เนี่ยครับ เราก็จะไถออกมาได้นะครับผม ไม่โดนแช่เราก็ไถออกมาแต่เราต้องกะกะให้ดีๆครับ สมมติว่าผมโจมโจมตีกลับนะครับ ก็ต้องประชิดตัวนะครับผม จะให้เขาได้แช่เราได้ ก็อย่างเตียวเซียนเนี่ย ถ้าเราก็จะลำบากตรงที่ว่าถ้าเป็นทีมใช่ไหมครับ มีตัวอื่นด้วยเวลาโดนแช่ปุ๊บ เขาจะมีตัวอื่นเข้ามาตีเพื่อนเราตีเราเงี้ยครับ เราก็ต้องเตรียมให้พร้อมครับผม อย่างน้อยก็ล่อเขาไว้เพื่อให้แช่เราให้เขาใช้ skill ไป อย่างน้อยเพื่อนเราก็จะได้โดนแช่น้อยที่สุด เนี่ยครับผม ลองไปฝึกดูได้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำช่องต่อไปนะครับ เนี่ยถ้าสมมติว่าเจอแวนด้วยก็ยิ่ง ยิ่งไปใหญ่ครับผม แวนก็สตันได้ เราก็จะลำบาก ทั้งทีมครับผม
For a pair of sweet kicks.
ส่วน rune หรือว่า item อะไรเดี๋ยวผมลงไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ
เกล็ดหิมะนี่สิ
ถ้าเจอเตียวเซี้ยนมันก็ ไม่เท่าไหร่ครับ แต่จะมีตัวตัวอื่นมาด้วย อย่างเช่นฟาร์ม มาล้วงเรา เอ้ยมาล้วงเพื่อนเราแบบเวลาเพื่อนเราโดนแช่อย่างเงี้ยครับ มันก็จะลำบากตรงนี้ครับ แต่เราก็ต้องพยายาม ให้เขาใช้ skill ให้ได้ ให้เขา เนี่ยครับ เราก็จะไม่โดนแช่ ล้างสถานะเราก็เก็บไว้ครับผมไว้ใช้กับเพื่อนดีกว่า เวลาเข้า teamfight เพื่อนเราโดนแช่หลายตัวเงี้ยครับ เราล้างแล้วจะดีครับ อย่างน้อยก็ให้เพื่อนหนีจากตรงนั้นไปได้นะครับ
The Monkey King's my bro.
เราพยายามโจมตีกลับใกล้ๆครับผม เราก็ต้องดูกะกะด้วยครับ ตอนนี้ผมก็ฝึกหัดในนี้นะครับผม ส่วนเล่นจริงก็จะอีกแบบหนึ่งเขาอาจจะหนีเก่งแล้วก็ อ่า มีเพื่อนแบบ มาช่วยด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับผม จะหนียากครับ โอเคครับผม ก็ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมลง
Oh, come on, guys. I'm getting branded out here.
rune item สำหรับเพื่อนๆที่ชอบแบบอยากเล่นสไตล์ผมนะครับ คนเราก็เล่นไม่เหมือนกันนะครับผม พี่เก่งๆเขาก็มีกว่านี้นะครับ ผมก็ดูมาจากรถถังฝั่งธนพี่อะไรเงี้ยผมก็ชอบเป็น เอฟ ซี เขาครับ ผมก็ฝึกเล่นตามพี่เขา
The bull only talks with his hooves.
เห็นเขาแบบ ชอบผมก็ฝึกเล่นมานานมากครับโตโร่ สามสี่ปีนะครับ แต่บางทีเวลางานผมเยอะผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่น เพิ่งกลับมาเล่นได้ สามสี่เดือนนะครับโหงานผมเยอะ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่รับฟังและติชมมาได้นะครับ ถ้ายังไงผมก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ภาพเสียงแล้วก็ความคมชัดนะครับ ขอบคุณนะครับผม